สวัสดีครับ ผมโชดกจาก jobnowhcn.com สำหรับวันนี้ก็อยากที่จะมาแนะนำนะครับ รายการใหม่ที่อยากจะเปิดขึ้น คือจริงๆเราเนี่ยพยายามจะทำรายการที่ โฟกัสนะครับไปยังกลุ่มคนทำงาน แล้วก็อยากที่จะให้กลุ่มคนทำงานเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับในการที่จะพัฒนาตัวเอง ก็เลยจริงๆทำมา 2 รายการแล้ว <coughs> ก็คือรายการ 3 อย่างที่ต่างกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นรายการสั้นกระชับ แล้วก็จะพูดถึง คำที่เรามักจะใช้ผิดกันบ่อยๆนะครับ2คำที่เราจะจับมาเป็นคู่ ตรงนี้ก็จะเริ่มมีท่านผู้ชมที่แนะนำเข้ามา เราก็จะหยิบมาคุยกันนะครับ กับรายการที่ 2 ที่ทำเนี่ยก็คือรายการ Unpack Series ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นการพูดถึงคอนเทนต์ในเชิงลึก ซึ่งเราก็ได้ทำในเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามทำเพื่อที่จะลงลึกนะครับ คือหยิบ PDPA มาตั้งตรงกลาง แล้วเราก็ทำ10 ตอน 11 ตอนเนี่ยที่จะเล่าถึงว่าในแต่ละมิติของเจ้า PDPA ตัวเนี้ยมันคืออะไรบ้าง ทีนี้วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำในอีกมุมหนึ่งในกลุ่มของ education เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในแรงบันดาลใจหนึ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็คือว่าในการเป็นยูทูบเบอร์นะครับมือใหม่อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะอยากลองมีงานอดิเรก <coughs> ในการที่จะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ดูบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าจะทำรายการที่ชื่อว่า Zero to One คือเริ่มจากศูนย์มา1เลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พยายามที่จะได้คุยกันถึงว่าเฮ้ยการที่เราจะทำยูทูบเบอร์เนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่ผมได้ลอง สัมผัสและเจอมาเองบ้าง เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ทำรายการ 2 ตัวที่ผ่านมานี้เนี่ย มันให้ประสบการณ์หลายอย่างกับผมมากนะครับ มันให้ประสบการณ์ทั้งในเรื่องของ เทคนิคนะครับในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ คือของพวกนี้ก่อนหน้านี้ผมก็รู้จักแค่การถ่ายภาพอย่างเดียว พอมาเป็นวิดีโอเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ผมก็ต้องใช้เวลากับมันนะครับในการที่จะเข้าไปศึกษา หรือว่าเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับผมก็คือเรื่องของเสียง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเป็นเรื่องที่ใช้เวลาเยอะมากบางทีก็จนมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยทำไมพูดแข็งเป๊กเลย บางทีก็ตอบยากนะครับผมพยายามจะควบคุมระยะห่างระหว่างตัวผมกับไมโครโฟนให้มันอยู่ในระดับที่พอดีในแต่ละครั้ง แล้วก็พยายามทดสอบ มันก็เลยอาจจะดูแข็งๆไปบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะพยายามปรับนะครับ เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ยผมก็เคารพท่านมาก แล้วก็ให้คำแนะนำตรงๆนะครับ บอกว่าโชดก ลองเล่าไปในรายการเหมือนอย่างที่โชดกกำลังคุยกับพี่นะ แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติขึ้น ก็ขอบพระคุณนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวผมก็จะลองทำดูแล้วกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ Zero to One ที่จะออกมาใหม่เนี่ย อันนี้น่าจะไม่ได้มี commit ออกประจำเหมือน 3 อย่างที่ต่างกัน ที่พยายามจะให้ออกอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าที่จะเป็นตัวที่ค่อยๆทำค่อยๆสะสมนะครับ เช่นเจอประเด็นเอ๊ะอ๋ออะไรแล้วเดี๋ยวอาจจะหยิบมา แต่ว่าในใจที่คิดตอนนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยครับการทำ setup setting กล้องวิดีโอยังไงนะครับการใช้ไมโครโฟนแบบระดับแบบไมโครโฟนราคาไม่แพงเนี่ยทำยังไงให้เสียงมันสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการรีวิวอุปกรณ์บางอย่างที่ผมได้ใช้เองเนี่ยเพื่อที่จะลองดูว่าอะไรมันน่าจะเป็นจุดที่เราแชร์ได้นะครับเพราะผมก็คาดหวังว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปเจอท่านผู้ชมที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังติดขัดนะครับเช่นว่าเราจะทำยังไงให้ยอดวิวเพิ่มทำไงให้ Subscriber เพิ่มผมก็ลองรีวิวมาแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าคนที่เขาทำแล้วเขาแชร์เราส่วนใหญ่ก็จะแบบไปไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สนุกดีนะครับที่คิดว่าน่าจะเริ่มได้ทำในมุมมองที่เราก็คล้ายๆกับบันทึกนะครับการเติบโตในการทำ channel ของเราเองไปด้วยซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นอีก channel หนึ่งหรือเป็นอีก playlist หนึ่งแล้วกันที่ใช้ในการคุยกับทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการใหม่ที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อแทรกแล้วก็ทำสลับกับรายการเดิมแล้วก็ดูซิว่ามันจะทำให้เราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรกันเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ